ไม่ใช่ ไม่ใช่ พี่ตุ๊กกี้ พี่พี่ตุ๊กกี้ พี่ตุ๊กกี้ คือพี่ตุ๊กกี้ คิดผิด คิดว่าคิดว่าน้องพลอยน่ะ จะถือเสื้อถ่ายรูป ที่ไหนได้น้องพลอยจะเล่นเกมใช่ไหมอ๋อ เอามาอีกตัวหนึ่งสิ นับหนึ่งถึงสามใส่สองตัวเลยนะ เอาละ นับหนึ่งถึงสามถอดเกิบเนี่ยถอดเกิบมันสิเฮียใส่รองเท้ามันจะหาย โอ้ย ใส่รองเท้ามันจะหายที่นี่มีขโมย ที่นี่มีขโมยเร็วๆใส่รองเท้า เดี๋ยวมันขโมย นี่เอาพร้อม ใส่ได้บ่นอบัดนี้เนาะ ใส่ได้บ่นอบัดนี้เนาะ อ่าโอเคดูเข้าใจ มาดูสิ พอเอาสีขาวมาดึง หนึ่งสอง พอ อ่าได้พร้อมนะพร้อม สาม หนึ่งถึงสามคือหนึ่งถึงสามคือสองตัวนะ อันนี้คือไปปุ๊บสีดำตามเลยนะใส่สองตัวนะ ใครเป็นคนบอก
อีไปค่ะ
ใครเป็นคนบอก
อีกี้
ใครเป็นคนทำ
เวใจพี่เมย์
กูเองจ้ะ ใครเป็นคนสั่ง
อีพลอยค่ะ
ใครเป็นคนให้ทำ
อีกี้ค่ะ
ใครเป็นคนสั่ง เอาไปมาพร้อม
พร้อมค่ะพร้อม หนึ่ง
เฮ้ยนับคนนี้นับคนนี้นับ คนนี้นับนะเยี่ยม หนึ่งสองสามหนึ่ง เร็ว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 สองเร็วเร็วได้ตัวเดียวเองมันได้ตัวเดียวเองสีขาวสีขาวสีขาวสีสีดำไม่มาแล้วเร็วเร็วมันได้ตัวเองมันต้องรับเป็นคอต้องรับเป็นคออย่าเข้าไปดีดีอึดอัดไหมอึดอัดไหม อึดอัดไหมอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งสีดำทับไปสีดำทับไปสองสีดำทับไปสองครึ่งสีดำทับไปสองหน่อยเร็วเร็วสีดำทับไปเร็วเร็วค่ะสองใจสองใจแล้วสองใจแล้วสองใจแล้วแขนต่อไป
แขนแขน
แขนต่อไปแขนต่อไปแขนข้างนี้แขนข้างนี้ แขนแขนต่อไปอันนั้นคออันนั้นคออันนั้นคอแขนต่อไปสองสองสองจิตสองอาจิตลิ้นสองอาจิตลิ้นแล้วแขนสองจิตอันนั้นคออันนั้นคอสองอาจิตลิ้นแล้วสองอาจิตเร็วแขนสองสองหน่อยสองหน่อยแล้วเหลือหน่อยเดียวเหลือหน่อยเดียวแล้วเหลือหน่อยเดียวแล้วโอ้ยสองหน่อยโอ้ยสองสาม
โอ้ยโอ้ย
ไม่ตายฮะเอ้ย
ของพ่อ ที่ไม่เรียนไอ้เนี่ย
ยาวกว่านี้ยาวกว่านี้ ป้าชื่อยายนาง น้องพลอยมีป้าชื่อยายนาง มีลุงชื่อ
ไปไปใหญ่ค่ะ
คนนี้ใคร